เฉลิมชนเทพรักษ์จรัส เฉลิมชน เทพรัตน์จรัสราช มิ่งบุญญา แห่งแผ่นดินปิ่นสมัย
มิ่งมงคลจรัสล้ำน้ำพระทัย ด้วยดวงใจเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนวัดสระปทุมมิตรภาพที่ห้าสิบสี่
พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนวัดสระปทุมมิตรภาพที่ห้าสิบสี่
วันนี้จะมาเล่าพระราชนิพนธ์เรื่องแก้วจอมแก่น
ตอน
ล่อกั้ง
แก้วจอมแก่นเป็นเรื่องที่สมเด็จพระเทพเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงนิพนธ์ขึ้น จากประสบการณ์ในขณะที่พระองค์ทรงพระเยาว์ แก้วเป็นเด็กหญิงที่น่ารัก อายุเก้าขวบ อาศัยอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น มีพ่อแม่ มีพี่สาวชื่อไก่ อายุสิบสามปี ใฝ่ฝันอยากเป็นครู มีน้องสาวชื่อเล็ก อายุหกขวบ ชอบร้องเพลงเป็นงานอดิเรก
แก้วเป็นเด็กที่มีความร่าเริงแจ่มใส และมีความเป็นผู้นำ และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จนกลายเป็นเด็กแก่นและซนในสายตาของผู้ใหญ่ และมักเป็นหัวโจกของหมู่พี่น้องและพ้องเพื่อน
นอก <coughs> นอกจากนี้ แก้วยังเป็นเด็กที่รักสัตว์และชอบเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสุนัข แมว ปลา อันแสดงถึงความเมตตาที่มีที่มีอยู่ในใจ แต่แก้วมักสร้างวีรกรรม ที่ทั้งที่เป็นการดี แต่บางทีทำให้ผู้ใหญ่ส่ายหน้า แต่ก็ไม่มีใครโกรธแก้วลง วันนี้พวกเราจะมาเล่าเรื่องแก้วจอมแก่นตอนล่อกั้ง
ปีนี้พ่อแม่พาลูกหลานไปเที่ยวทะเล เนื่องในโอกาสที่พี่ไก่สอบได้ที่หนึ่ง มีแก้ว น้องเล็ก นิดและหน่อย นิดและหน่อยเป็นลูกชายของป้าจ้อย พอถึงทะเลแก้ววางแผนที่จะเล่นน้ำตอนเช้า เพราะคลื่นไม่แรง แก้วชอบดำน้ำดูปะการังและปลาต่างๆ
มีของให้เล่นสนุกหลาย ๆ อย่าง แก้วและเพื่อน ๆ ชอบเก็บก้อนหินแบน ๆ มากระทบผิวน้ำหลาย ๆ ครั้ง ใครของใครกระดอนได้นานกว่าฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ นอกจากนี้ เด็ก ๆ ได้เก็บเปลือกหอยมาติดกาวกับกระดาษประดิษฐ์ประดอยเป็นรูปดอกไม้สวย ๆ และรูปหัวใจ เพื่อให้ครูในวันวาเลนไทน์
แก้วชอบเก็บเปลือกหอยทับทิมมาเล่นอีตักแทนเม็ดมะขาม เพราะว่ามีขนาดเล็กกำลังพอดี ตอนบ่ายหลังจากทุกคนกินข้าวเสร็จ แก้วชวนพี่ๆเพื่อนๆไปล่อกั้ง โดยไปเอาเนื้อจากป้าแย้ม
พอได้เนื้อแล้ว แก้วชวนเพื่อนๆไปที่หาดทราย แล้วน้องน้อยที่สุดในท้อง วิ่งหิ้วกระป๋องพลาสติกอันใหญ่ตามหลังมา
ขณะนี้น้ำใกล้เต็ม พี่ไก่เป็นคนที่ใจเย็นที่สุด รับอาสาเอาเหยื่อไปล่อกั้ง สักครู่ได้มีตัวอะไรมาตอดเหยื่อเบาๆ ทุกคนตื่นเต้นเป็นตัว กั้งที่ออกมากินเหยื่อ น้องหน่อยรีบเอาเสียมมาตักเต็มแรง ทุกคนตกใจที่เห็นกั้งขาดครึ่งตัว
หลัง
แก้ว แก้วบอกว่าคราวนี้แก้วจะเป็นคนล่อกั้งเองว่าแล้วแก้วก็หยิบเศษเนื้อมาล่อกั้งโดยพี่ไก่เป็นคนตัก ปรากฏว่าได้มากมาย พี่ไก่บอกว่าการมาเที่ยวไม่ควรเบียดเบียนสัตว์ แก้วเลยบอกว่า เดี๋ยวเราก็เอากั้งปล่อยลงทะเลตามเดิม ผ่านเป็นชั่วโมงกั้งเริ่มอ่อนแรง
แก้วจึงชวนให้เพื่อนๆเลิกเล่นและชวนกันไปที่ตลาด น้องหน่อยทิ้งกั้งลงในทะเลอย่างเสียดาย
กั้งที่ได้ลงทะเลได้ลอยขึ้นมาเพราะได้ลอยขึ้นมาเป็นแพเพราะหมดแรงเลยตายใน
คือคืนนั้นแก้วฝันว่า มีกั้งลอยอยู่จะมาเอาชีวิตแก้ว แก้วตกใจเลยเข็ดไม่กล้าเล่นล่อกั้งไปอีกนาน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เราไม่ควรเบียดเบียน
ชีวิตสัตว์
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะจะถามคำถาม